เอาไว้ แล้วแต่
สวัสดีครับพี่น้องมาครับกินข้าวนำกัน ตำบักถั่ว กับทอดหมูแดดเดียว ไข่ เปิดกาแฟ นะ
มันเป็นข่าวเนาะ เขาบอกว่าทานแล้วหมดเอ้ยแก๊สแล้วหมด
นะ
เห็นแล้วบอกว่าแก๊สแล้วหมด เมื่อที่เขากินเขาก็ปนไป เขากินบ่หลายเนาะ
ไปนะ
เขาได้ไปอยู่แผนกอื่นมา เขาเจ้าเบรกเที่ยงคืนไหม
หิวข้าวบัน
เฮ้ยมันจะเป็นลม สั่นโดดๆอยู่
อืม
ตายแล้ววะ
ตำบักหุ่นนี่มันคือ
อืม
ครับว่า ที่อะไรที่ทำ
กินกับผัก ที่ว่าเหลือน่ะ
พักอย่าง
ผักผักกาดบ่กาดขาวบ่
เอาเบิร์ดเลยสิ
มันเข้ากันขนาดเนาะ
อืม
อันนี้แคบหมูเนี่ยเอ้ยว่ะ เผ็ดมากสิตายบ้าเนี่ย
เราก็แดงเลยสิแล้ว
ยังกับว่ามีกิน บ่ไหวเด้อค่ะมื้อใดอยู่กะเดิกนี่ต้องมีแนวกินในตู้ตลอดเลยเสาร์อาทิตย์น่ะ หมูกระทะก็ย่อยไปเหรอ
อะไรหมูกระทะกินผู้เดียว
กินบ่หมดเด้อตักทิ่มบักหลาย ผีบ้าคัก ซื้อหมูกระทะให้เมียนั่งกินผู้เดียวมันสิแซ่บ เจ้าของบ่อยากก็บ่ว่าเจ้าของบ่อยาก ปลาตัวเดียวกินสามคน
ก็พอดีตัวเป็นไง
บ่
ปลาตัวเป็นไง
พอดีอยู่บ่ เรากินสองคนก็ยังบ่อิ่ม
โอ้
โตแพงแม่นก็บ่ซื้อสองตัว
มันตัวใหญ่อยู่มันเบิด หนัง
ลืมโพสต์
คุณก็บอก
ไปกราบบุก
หาโมงแรง เบิดเขา
อือ
เป็นหมู่เป็นเล่นบุญเขา ขวมซะเนาะ
เอียงขวบ
หึ
เอียงขวบ
ทำยังไง หมูเมียมันเด็กนี่เด็กอาบน้ำ
นึกว่ามันไปจอบ ว่ามันลอยย่างไปจอบเบิ่ง บอกกับผู้บ่าวบ่น้อ โทรมาเที่ยงแต่คิดว่าคนในเขานี่ติ สิออกไปข้างนอกค่ะถามเธอเนี่ย เขาหิวข้าวแห้งแต่เขาก็ไปขี่รถตากแดดออกไปเด้อ
มื้อนี้อากาศร้อนบ่เนี่ย
ทรงร้อนอยู่เลย แต่ในห้องเราก็เย็นสบายอะ
เราเข้าบ่ร้อนดอก
หน้าร้อนน่าสิบ่มีผลปานใดอะ
สงสัย
อืม
ไปแล้วครับแซ่บมื้อนี้ ตำบักถั่ว หมูแดดเดียว มันก็เลิกงานมาคือเก่า ไปแล้ว